แพทย์จีนสิริพร เฟื่องจิตต์ คว้ารางวัล The Viral Hits Thailand Spotlight Awards 2025 ถือเป็นอีกหนึ่งงานมอบรางวัลสุดปัง และวันแห่งเกียรติยศของนักธุรกิจนักบริหาร เจ้าของแบรนด์ และศิลปินคนดังต่างๆ สำหรับงาน The Viral Hits Thailand Spotlight Awards 2025 ที่จัดขึ้นโดยสำนักข่าว The Viral Hit ภายใต้บริษัท Besties World Entertainment เพื่อเชิดชูเกียรติเหล่าผู้สร้างสรรค์ธุรกิจและแบรนด์สินค้า และเพื่อเป็นแรงผลักดันให้ก้าวพัฒนาไปด้วยคุณภาพที่ดีอย่างไม่หยุดยั้ง โดยในครั้งนี้มีแพทย์จีนสิริพร เฟื่องจิตต์ นักธุรกิจสาวมากความสามารถที่คอยช่วยเหลือสังคมในหลายๆด้าน ทั้งในเรื่องของการแพทย์สาธารณสุข การศึกษา ถูกรับเลือกให้เข้ารับรางวัลดังกล่าวในสาขาจิตอาสาช่วยเหลือสังคมยอดเยี่ยม ณ Calypso Theatre Bangkok Asiatique The Riverfront
สวัสดีค่ะ แพทย์จีนสิริพรเฟื่องจิตนะคะ ปัจจุบันนะคะก็ทำทั้งเป็นอาชีพแพทย์จีนแล้วก็เป็นทั้ง CEO นะคะ ของบริษัทตั้งพัฒนาสุขค่ะ
วันนี้คุณหมอค่ะมารับรางวัลอะไรยังไงคะ
ค่ะวันนี้ก็มารับรางวัลนะคะ สาขาเกี่ยวกับสังคมนะคะ เพราะว่าคุณหมอค่ะได้ทำโปรเจกต์นะคะ เกี่ยวกับหนึ่งผู้ให้เท่ากับหลายรอยยิ้มค่ะ ช่วยเหลือทั้งผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ผู้ยากไร้ค่ะ
ที่มาที่ไปของการทำโปรเจกต์นะคะคุณหมอ
ค่ะต้องบอกว่าหมอโตมาในหมู่บ้านชนบทเนาะแล้วก็เห็นผู้ป่วยค่อนข้างเยอะค่ะ ค่าใช้จ่ายพวกของสิ้นเปลืองอะค่ะ ค่อนข้างราคาสูง แล้วหมอก็รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเราเติบโตขึ้นอะไรที่เราช่วยเหลือสังคมได้เราก็อยากทำและของเหล่านี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นของจำเป็นและผู้ป่วยขาดแคลนค่ะ
พอคุณหมอได้มาลงมือทำจริง ๆ แล้ว พอเราได้ไปสัมผัส
ค่ะ
จริง ๆ มันให้ความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่ามันเป็นความอิ่มสุขแล้วก็เปี่ยมล้นไปด้วยแบบรอยยิ้มมากๆเลย เราต้องบอกว่าการที่เราได้ให้รอยยิ้มแบ่งปันความสุขเล็กๆ ถึงมันไม่ได้มาก แต่มันคือโลกอันกว้างใหญ่ของพวกเขาเลยแหละค่ะ
ณ ปัจจุบันคุณหมอลงพื้นที่ไปช่วยตรงไหนอะไรยังไงบ้างไปแล้วอะ
ต้องบอกว่าตามหมู่บ้านชนบทตามภูเขาต่างๆ พื้นที่ยากไร้อย่างเงี้ยค่ะอาทิเช่น ตามเขาแถวบ้านไร่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยที่ ทุนทรัพย์ไม่ค่อยมีอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตามหมู่บ้านข้างนอกๆ ไม่ว่าจะเป็นแถบชัยนาทอุทัยนครสวรรค์กำแพงเพชรอยุธยา หรือผู้แบบว่าผู้ประสบภัยน้ำท่วมณปัจจุบันนี้ที่กำลังแบบเผชิญน้ำกำลังเยอะเลย
อันนี้คุณหมอมีการหาข้อมูลยังไงบ้างอะคะว่าตรงไหนที่เขากำลังเดือดร้อนกำลังขาดแคลนหรือว่าเป็นทางประชาชนเองที่ติดต่อเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็จะมีในส่วนของประชาชนที่ติดต่อเข้ามาด้วย แล้วก็จะมีในส่วนของภาครัฐค่ะ เพราะว่าหมอทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขเนาะในการออกไปช่วยเหลือชาวบ้านเพราะว่ากระจายไปในหลายภาคส่วนรวมถึงผู้ว่าต่างๆ รวมถึงในอำเภอด้วยค่ะ
มาจนถึงวันนี้จากการที่เราได้ช่วยเหลือมาหลากหลายที่
ค่ะ
มันเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ต้องบอกว่าก็กระแสตอบรับคนก็อยากให้เราไปช่วยในหลาย ๆ จุดเนาะแต่ว่าเราก็แบบว่าเต็มที่ในกับทุก ๆ พื้นที่อะไรที่เราทำได้หรือว่าไหนพื้นที่เดือดร้อนสุดเราก็รีบเร่งแล้วก็ตรงไหนเราทำได้มากเราก็ช่วยอย่างเต็มที่ตรงไหนเราทำได้น้อยเราก็มีแผนในอนาคตให้เขาด้วย
ค่ะ
ใช่
ทีนี้ส่วนตัวคุณหมอเองมีการแบ่งเวลายังไงเพราะว่าเห็นว่าคุณหมอเองก็มีธุรกิจส่วนตัวเหมือนกันแล้วก็ยังมาลงทำCSR
ค่ะ
ตรงนี้ด้วย
อ๋อในส่วนของ CSR ค่ะ คือเราก็จะมีการจัดแบ่งส่วนว่าในแต่ละเดือนเราก็จะมี 1-2 ครั้งใน 1 ปีเราแบ่งออกเป็นกี่ครั้งอย่างเงี้ยค่ะก็กระจายแต่ละพื้นที่ไปหรือในภาคบางส่วนที่ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนเราก็มีส่วนในงานของลูกน้องเป็นคนดูแลช่วยเหลือเพิ่มเติมค่ะ
แล้วตอนนี้ในส่วนของธุรกิจคุณหมอทำอะไรยังไงบ้างคะ
ก็มีธุรกิจอาหารเสริมนะคะ แล้วก็จะมีโปรเจกต์ ใหม่ๆในปีหน้าก็ยังมีหลายโครงการค่ะที่กำลังจะทำนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ดูแลผิวพรรณรวมไปถึงเกี่ยวกับรูปร่างแล้วก็ภายในค่ะ ค่ะ
ทีนี้คุณหมออยากฝากถึงอะไรสำหรับคนที่กำลังเดือดร้อนรวมไปถึงคนที่อาจจะมีกำลังทรัพย์แล้วอยากจะลงแบบไปทำแบบคุณหมอ
ค่ะในส่วนของคนเดือดร้อนนะคะ ทางเราก็อยากเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้มีกำลังใจในทุกๆวัน แล้วก็สู้ต่อไปอย่าไปคิดท้อหรือรู้สึกเศร้าหมองกับสิ่งที่เจออยู่ เพราะเชื่อว่าเราต้องเจอสิ่งใหม่ๆดีขึ้นในทุกๆนาทีหลังจากที่เราผ่านความเศร้าไปค่ะ แล้วก็ส่วนใครที่สนใจอยากออกมาทำอะไรแบบนี้ ขอให้มีคุณมีกำลังกายกำลังใจที่ดี ก็ออกมาทำได้แล้วค่ะ ขอให้มีจิตใจที่อยากทำก็พอ
หรือถ้าเกิดใครสนใจอยากจะติดตามคุณหมอสามารถไปติดตามได้ที่ไหนการทำกิจกรรมของคุณหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อการทำของคุณหมอจะมีทางผ่านช่องทาง TikTok นะคะ ที่เขียนว่า SJ Band ค่ะ แล้วก็มีทางช่องทาง Facebook นะคะ ชื่อสิริพร MP ค่ะ